กรรมใดๆของก็ตามของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายอบายภูมิทั้งหลาย นะ <coughs> ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ได้เคยหลงวกวนสารวนหมกมุ่นมัวเมา นะในการเป็นการอยู่ทั้งหลายในโลกิสุขโลกิสัยทั้งหลาย นะความยึดติดความอหังการความหลงลำพองในตนเองทั้งหลายนะอันเกิดจากความหลงยึดติดแห่งตนก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่ยังคงเป็นสิ่งปิดกั้นปิดบังความที่คลายสว่างไสวความมืดบอดทั้งหลายนะในพระธรรม นะและการการบวชการสละการเกื้อกูลพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เป็นไปด้วยการหลงตอกย้ำวกวนหรือส่งเสริมการตอกย้ำวกวน นะแก่ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิแก่โลกธาตุแก่สังวัฏทั้งหลาย นะจนกลายเป็นวิบากกรรมพันธภาระผูกมัดผูกพันทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่หลงใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม เพื่อตนเองก็ตามนะเพื่อหาอยู่หากินก็ตาม นะเพื่อพวกพ้องก็ตามนะหรือว่า <coughs> ใช้ในการสร้างอำนาจวาสนาบารมีในทางที่ผิดก็ตามนะก่อให้เกิดกรรมเบียดเบียนทั้งหลาย <coughs> ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส โอเคนะครับอ่ะก็ มาอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับก็ ร้อนเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ที่นี่กับกรุงเลยไหนร้อนกว่าเพราะว่าหลังกุดผมมันติดน้ำไงมันก็เลยเย็นมันจะเย็นกว่าหน่อย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาแล้วก็โปรดไปนะ โอเคครับนั่งหลังตรงนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจเปิดไว้เชื่อมโยงกับทุกอย่าง รับรู้ทุกอย่างแบบไม่ไม่ต้องใช้ความเห็นความหมายอะไรไม่ต้องกำหนดจดจ่อไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องเอาชัดไม่ต้องลงรายละเอียดไม่ต้องเน้นรู้เน้นเห็น ทุกอย่างสักแต่รู้สักแต่เห็นไปมีแว่นถอดแว่นเลยครับปล่อยคลายๆนะครับแต่สำหรับใครมาใหม่นะ ใคร มือเก่าแล้วก็โปรดไปเรื่อยๆนะเป็นกำลังร่วมกันไป นะครับคือทุกอย่างที่เราให้ออกไปเนี่ยมันมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแล้วมันช่วยถึงกันหมดครับ นะอย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าถ้าเบื่อเมื่อไหร่แสดงว่าเริ่มอยู่กับตัวเอง <laughs> แต่ถ้าโปรดไปเรื่อยๆมันไม่มีเบื่อไม่เบื่ออะไร นะครับ นะอ่าพอตรงต่อที่ไม่แล้วเนี่ยพอตรงต่อที่ว่างจากตัวตนแล้วเนี่ยตรงต่อที่ไม่เนี่ยไม่มีความหมายเนี่ยนะ ก็จะตรงต่อนิโรธนิพพานนะตรงต่อสุญญตาคือว่างจากตัวตนนะครับ นะ อาการรู้ที่มันเกิดขึ้น แบบไม่มีความหมายในรู้นั่นแหละเรียกว่ามหาสติ นะแต่ไม่ใช่ไม่พยายามจะไม่ไม่ไม่มีความหมายนะ มันคือเราไม่จดจ่อไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องไม่ต้องโฟกัสเอาชัดอะไรลงไปเนี่ย นะไม่ต้อง เน้นรู้เน้นเห็นอะไรไม่ต้องจึงต้องต้องตั้งลงไปเนี่ยมันก็ มันก็ไม่มีความหมายอยู่แล้วนะครับ มีความหมายก็ต่อเมื่อกำหนดลงไปเนี่ยรู้นะครับมันก็เลย ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นจิตผู้รู้นะครับแล้วก็มีสิ่งที่ถูกรู้แบ่งแยกออกไปนะครับ ไอ้การแบ่งแยกตัวตนตัวเองออกจากสรรพสิ่งทั้งหลายตัวแบ่งแยกตัวตนออกจาก เรียกว่าเนื้อหาในโลกนิพพานอันนี้แหละเรียกว่าสักกายทิฏฐิ นะครับ <coughs> นะ ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหลงวนอยู่ในมายาที่ตนเองสร้าง แล้วก็ตัวเองตัวเองก็ไป <coughs> รู้สึกว่าติดเองจริงๆไม่มีครับ นะเมื่อตรงต่อนิโรธนิพพานแล้วเราก็ใช้จิตที่มันมีอยู่เนี่ยแหละอายุรกรรมไม่หมดก็กระจายออกเรื่อยๆไม่ว่าจะภูมิไหนก็ตามนะ ภูมิสูงตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเนี่ยโปรดได้หมดนะครับกระจายออกแผ่ออกไปกว้างๆไร้ขอบเขต ออกไปแบบไม่ต้องมีความเห็นความหมายอะไรนะฮะ มันก็จะแผ่อานุภาพของนิโรธนิพพานออกไป อานุภาพนี้ก็จะคลี่คลายสรรพสัตว์ให้ คลี่คลายทั้งความหลงคลี่คลายทั้งอุปทานนะครับ คลี่คลายแล้วก็ให้ไปทิ้งไปแบบไม่มีความเห็นความหมายอะไร นะครับเจิดจ้าไร้ขอบเขต <coughs> นะ ให้ไปทิ้งไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นอานุภาพที่ช่วย คลายช่วยนะ นี่เราก็ใช้อนุสตินุสตินะ เป็นตัวช่วยด้วย เป็นสมมุติบัญญัติที่ใช้เป็นสื่อในการนำพาอนุภาพออกไป นะครับเป็นประโยคหรือวลีนะเป็นสมมุติบัญญัตินะนะ ที่ใช้ <coughs> เป็นสื่อ เวลาใช้ก็ดำริออกไปหรือนึกออกไปหรือใช้จิตพูดออกไปอันเดียวกันนะครับ นะเวลาใช้ก็นึกออกไปเลยนะครับนะทุกอย่างก็ ปรงตัวปรงเองวางตัววางเองนะคลายทิ้งคลายเอง <coughs> ไม่ต้องเอา นะ แต่สภาวะไหนก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วไม่ต้องเอา นะครับทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่ไหม้หรือไม่ไหม้ไปเลยเนี่ยนะ เออไม่ใช่ที่ไหม้ไม่ไหม้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปคอยไหม้ นะเพื่อให้ได้นิพพานไม่ใช่ คำว่านิพพานเนี่ยมันใช้คำว่าได้หรือไม่ได้ไม่ได้ นะทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่ได้หรือไม่ได้ไปเลยเนี่ยดำริไปมันเตือนตัวเอง เตือนเตือนสับสังสารวัฏทั้งหลายไม่ใช่ที่ได้อะไรนะ นิโรธนิพพานมันใช้คำว่าได้ก็ไม่ได้เข้าถึงก็ไม่ได้ นะ <coughs> เพราะนิพพานไม่ใช่สภาวะ เพราะสภาวะนี้ตรงต่อนิพพานแล้วไม่ใช่ มันไม่มีอะไร เพราะในท่ามกลางที่ตรงต่อนิโรธนิพพานอยู่สภาวะอาจจะเป็นสภาวะแบบ มันดูไม่เหมือนนิพพานก็ได้ ยังทุกข์ทรมานอยู่ยังทุกข์อยู่อ่ะยังบีบคั้นอยู่แต่ว่ามันไม่มีจิตขึ้นมารองรับเนี่ยตรงตรงต่อนิโรธนิพพานครับ แต่เมื่อไหร่ก็มีจิตเข้าไปรองรับ เวทนาเหล่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามก็ มันก็กลายเป็นสังสารวัฏขึ้นมานะครับ นั่นคือสังสารวัฏก็ชั่วคราวนะครับ อืมสังสารวัฏก็ชั่วคราวนะไม่ใช่สิ่งที่ถาวรยั่งยืนที่ต้องไปกำจัดมันนะครับแค่ไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปก็ตรงต่อนิโรธนิพพานทันที แล้วไม่ได้เป็นสังสารวัฏต่อเองทันทีนะครับแต่ว่าความเหนียวเหนืดเหนียวแน่นในจริตอนุสัยทั้งหลาย นะใน ความคุ้นเคยเดิมๆในการใช้ธาตุใช้ขันธ์อะไรก็ตามนิวรณ์ทั้งหลายวิบากทั้งหลาย มันทำให้ <coughs> ความหลงเรามันไหลต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับเรียกว่าสันติอ่ะ ความต่อเนื่องของความหลงทั้งหลายเนี่ยนะ หรือว่าคือตอนนี้เราไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปมันก็ขาดทันทีแหละนะ ขาดจากสันติปุ๊บมันก็ไม่ไม่สืบต่อเป็นภพเป็นชาติไป นะเวลาเราโปรดสัตว์ก็เหมือนกัน <coughs> นะโพล่งแล้วกระจายทิ้งเลย นะมันจะตัดตัวมันเองเองอ่ะมันจะมันจะไม่มันจะไม่เป็นภพเป็นชาติต่อเนื่องมันจะเป็นแค่ดำริใช้ชั่วคราวแล้วไม่หลงว่าเป็นตัวเองด้วยนะเวลาโปรดนะ เอ่อนุสติเหมือนกันนุสติก็ทิ้งในนุสติเองเหมือนกันเวลาใช้นะ โปรดชั่วคราวแล้วก็ทิ้งเลยนะไม่ต้องไป <coughs> เอาอะไรกับมันมากเนาะ ให้ไปทิ้งไปกระจายออกเรื่อยๆนะแบบไม่มีความเห็นความหมายอะไร เนาะ กว้างๆไร้ขอบเขตไป <coughs> อืม นะเปิดจิตออกตลอดนะครับแล้วก็นุสติไปเรื่อยๆนุสติทิ้งนุสติเองทุกอย่างนะ เออไม่ใช่ที่นิพพานหรือไม่นิพพานด้วยนะไม่ต้องไปหา นะใครยังมีเงื่อนปมอยู่โอ้อยากนิพพานชาตินี้ประกาศถอนไปเลยนะ เออ มุ่งมั่นตั้งเอากับนิพพานไม่ได้เพราะไอ้ความมุ่งมั่นตั้งเอาก็ตัณหาเหมือนกัน นะเออมันคือมันไม่ใช่ที่ ได้หรือไม่ได้ไปเลยทุกอย่างไม่ใช่ที่ นิพพานหรือไม่นิพพานไปเลยไม่ใช่ที่ว่างหรือไม่ว่างไปเลยนะ เออไม่ใช่ที่ได้หรือไม่ได้อะไรไปทุกอย่างนะครับ นั่นแหละมันก็จะไม่หาสภาวะเองตัณหามันยังมีอยู่มันแส่สาย มันเสร็จพอมันแส่สายปุ๊บตัณหามันทำงานบนอะไรล่ะ ทำงานบน ทวิ เรียกทวินิยมคตินิยมเออ เออนั่นแหละ <coughs> นะมันทำคู่นะ เออนั่นแหละนะครับ ก็ <coughs> มันจะสร้างความแตกต่างขึ้นมาเพื่อที่จะเลือก แต่ความแตกต่างนั้นก็สร้างมาจากความหลงของตัวเองทั้งหมดนะครับไม่มีความหมายทั้งหมดเลย นะครับก็คือไม่ต้องไปให้ความเห็นความหมายอะไรโปรดทิ้งอย่างเดียว โปรดทิ้งโปรดเองเลยทุกอย่างนะครับไม่ต้องเอา อืม แล้วทิ้งตัวทิ้งเองไปด้วยนะเพราะว่าการทิ้งมันก็ชั่วคราวไม่ไม่ใช่เอาการทิ้งไป ทำเพื่อจะได้อะไรอีก ภาพไหม เออบางทีเนี่ยคนที่ติดตัวปฏิบัติมาเนี่ยนะ เออพอใช้ไม่มากๆปุ๊บก็เลยกลายเป็นยึดไม่เอาไม่ไปตัดสภาวะเอาไม่ไปปรงวางสภาวะมัน เรียกว่ามันจำแรงมามันจำแรงมานะเจตนาของคุณก็ยังเหมือนเดิมแม้กระทั่งใช้คำว่าไม่เนี่ย ก็กลายเป็นว่าไปตัดสภาวะไปวางสภาวะ มันไม่ใช่วางตัวมันเองใช่ไหม อ่านั่นแหละ นั่น <coughs> คือให้ทิ้งเดียว แต่ตัวทิ้งก็เหมือนกันทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยนะ คือไม่ไม่ต้องพยายามจะทิ้งเพื่อให้มันได้อะไร เพื่อให้มันเกิดใหม่เพื่อให้มันมีใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ทิ้งตัวทิ้งเองเลยมันยึดไม่ได้เอาไม่ได้นะครับ นะสภาวะทั้งหลายเนี่ย บางทีมันก็ มันไม่ใช่ที่ติดหรือไม่ติดไปเลยอ่ะพูดง่ายนะบางทีมันวิบากกรรมมันเข้มข้นต่อเนื่องมันก็เหมือนจะเหมือนจะติดอ่ะอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องดำริรู้ดำริเห็นขึ้นมาเพื่อให้หลง หลงว่าสิ่งนั้นเป็นจริงสิ่งนี้เป็นไม่เป็นจริงอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือก็ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆนะทุกอย่างก็ไม่ใช่มายาหรือไม่มายาอยู่แล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ความเป็นจริงด้วย นะทุกอย่างไม่ใช่จริงหรือไม่จริงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสรุปว่าจริง เป็นทิฏฐิของเราเอง <coughs> มันนิโรธนิพพานต้องสรุปครับมันจริงแล้วนะแต่เป็นจริงแบบที่มันไม่สามารถจะเข้าถึงได้โดยภาษาอายตนะทั้งหลาย เราไม่สามารถจะไปขบคิดคำนึงถึงแบ่งแยกอะไรได้ ไม่ มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับ ก็คือตรงต่อที่นิโรธนิพพานคือไม่เลิกเอาตัวเองซ้อนลงไปนั่นแหละตรงต่อนิโรธนิพพาน ทีนี้คือเราใช้อนุภาพที่มันมีอยู่โปรดไปด้วย นะอนุภาพที่อาศัยธาตุขันธ์เราเนี่ยนะในการโปรดใช้ไปโปรดไปนะครับ นะไม่ต้อง <coughs> ถ้าอยู่เฉยๆเมื่อไหร่ปุ๊บความคุ้นเคยเดิมๆจะมาถามหาเลย นะความคุ้นเคยเดิมๆในใช้การใช้ธาตุขันธ์เนี่ยถามหาเลยอย่างเงี้ย นะครับ อย่างวันนี้ผมไปก็ โปรดญาติธรรมฝรั่งนะครับมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอีกอาทิตย์หน้าน่าจะไป จะรู้จักด้วยถ้าไหวนะเพราะว่า คนนี้ก็ที่จะมานี่ก็เยอรมันเหมือนกัน น่าจะป่วยเยอะเหมือนกันนะครับนะไม่รู้ไปได้ป่ะผมก็บอกให้ถวายสังฆทานก่อน เพราะว่าถ้าไม่ถวายเนี่ยมันเจ้ากรรมนายเวรรายใหญ่ไม่ยอมก็ยากหน่อย นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะเพราะว่า คือไม่เคยฟังสัจธรรมนะครับนั่นคือคนส่วนใหญ่คนที่ไม่เคยฟังสัจธรรมเนี่ยแม้กระทั่งมาประชุมที่จะรู้จักนี่ยังยากเลย <laughs> ก็ต้องดูสภาพไปก่อนว่ามีวาระเข้าหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็ไปประชุมเหมือนเดิมนะวันที่ยี่สิบแปด เมษายนนะครับเก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยแหละแต่ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันยาวเรื่อยถึงเที่ยงนะประมาณนั้น นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนมันไม่ร้อนมากเพราะว่าต้นไม้มันเยอะตรงนั้นที่เรานัดกันนะต้นไม้มันเยอะ นะครับที่นั่งก็มีอะไรก็มีนะครับ มันร้อนก็ร้อนไม่มากนะไม่เหมือนกับอยู่กลางแบบ <coughs> ป่าคอนกรีตเงี้ย <coughs> มันจะร้อนนะครับ นี่ต้นไม้มันคลุมเกือบหมดนะครับมันก็เลยโอเคหน่อย ไปกันได้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเนี่ย โอเค นะนั่นแหละก็โปรดไปนะครับ คลายให้ช่วยไปเรื่อยๆกรุงเทพวิบากเยอะ นะไปไหนมาไหนก็เยอะหมดอากาศตกไม่ได้อากาศตกนี่จะหลับเอาอย่างเงี้ยนะ ขณะวันนี้ผมไปนั่ง รอรอแฟนทำธุรกรรมที่ธนาคาร นั่งแป๊บเดียวโหหนักมาแล้วเว้ยหนักมาแล้วเว้ย <laughs> แล้วจ้าออกจ้าออกแค่ที่หลับแล้วไง หลับไปแล้วนะจ้าออกจ้าออกไปเรื่อยๆเงี้ย นะคืออากาศตกไม่ได้เลยอยู่กรุงเทพเนี่ยนะ ซึ่งซึ่งจะพูดถึงก็ มันก็เป็นสถานที่ที่ ถ้าให้อยู่ยาวก็ไม่เอานะครับแต่ถ้ามาโปรดชั่วคราวนี้โอเคไม่เป็นไรโปรดไป นะครับส่วนใครที่ยังมีวาระกรรมกรุงเทพอยู่ก็โปรดไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก หลับบ้างอะไรบ้างคือเราอย่าไปตั้งเอาในการโปรดนะนะโปรดทิ้งโปรดเองทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องตั้งเอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ความหลงยึดติดในความเป็นจิตอะไรทั้งหลายมันจะเปลี่ยนไปเอง เปลี่ยนเปลี่ยนเองนะครับ นะเดี๋ยวก็สัญญาความจำก็เบาบางจางคลายลง เวทนาทางใจทั้งหลายก็เบาบางจางคลายลงเพราะว่ามันไม่มีจิตขึ้นมารับอะไร นะครับ นั่นแหละก็ให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องพยายามจะหลุดจากอะไรนะ ทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่หลุดหรือไม่หลุดไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ มันจะได้ไม่ไป เอ่อ ไปคอยดิ้นหนีดิ้นสู้กับอะไรนะครับทุกอย่างนะไม่ใช่ที่หลุดหรือไม่หลุดไปเลย ทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่พ้นหรือไม่พ้นไปเลยนั่นแหละ นะ เพราะว่า ถ้าพยายามจะพ้นเนี่ยมันเอาตรงไหนไปพ้นแหละตัวเองก็ไม่ใช่อยู่แล้วทุกอย่างนะ เออไม่ใช่ที่พ้นหรือไม่พ้นไปเลย นะครับ นะมันไม่ต้องไปหา สภาวะที่แบบรู้สึกว่า แหมมัน นะได้สภาวะอะไรบางอย่างเนี่ยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนหลอกนะพวกมีนิพพาน สองหมื่นห้าพัน นิพพาน หนึ่งหมื่น <laughs> แข่งราคากันด้วยอย่างเงี้ยนะ นะพวกที่อยากได้อยากมีอยากเป็นก็โดนหลอกนะครับโดน โดนหลอกเอาเงินไปนะมีมี นะ แต่นิพพานก็คิดตังค์โอ้ไม่ใช่มีแค่สอง สอง สองตัวหรอเรียกสองตัวดีกว่านะมีหลายตัว <laughs> นะ บางทีเข้ากลุ่มไลน์ก็ต้องเสียตังค์อะไรเงี้ยนะ ให้สอนเฉพาะตัวก็เสียตังค์ เป็นอาชีพแล้วเว้ย นะพุทธองค์ให้ฟรีนะครับสัจธรรมเนี่ยนะผมก็ให้ฟรีคิดตังค์ไม่ได้ <laughs> นะ ขนาดไปจะพิมพ์หนังสือยังไม่ได้เลย นะให้ฟรีไป นะครับก็โปรดไปเรื่อยๆนั่นแหละมันก็คลายของมันเองไม่ต้องไปไม่ต้องให้ใครไปรับรองอะไร นะครับแล้วเดี๋ยวพอมันหมดตัวหมดตนซ้อนทั้งหลายมันจะ มันจะมันจะเข้าใจเองนะมันเป็นความเข้าใจที่ไม่เอาความเข้าใจนะ เป็นความเข้าใจทิ้งในความเข้าใจเอง หลุดพ้นในความเข้าใจเองเลยนะครับ แต่ถ้าเข้าใจแบบ ปรุงแต่งก่อนเนี่ยมันไปยึดไงแล้วก็จะไปหาไงอย่างเงี้ย บางคนมาด้วยความตั้งเอาอ่ะด้วยตัณหามาฟังธรรมด้วยความตั้งเอาอ่ะ ก็เลยฟังเรื่อยๆเมื่อไหร่จะนิพพานเมื่อไหร่นิโรธนิพพานเมื่อไหร่จะหลุดจากวิบากอะไรเงี้ย คือโดนตัณหาตัวเองกดดันอยู่ตลอดเวลาเสร็จแล้วก็ไป เจอเยอะเจอเยอะนะ ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่ามาแบบนั้นก็ไปแบบนั้นแหละ เนาะ คือถ้าฟังแต่ธรรมแล้วมันไม่มันไม่ปรงตัวปรงเองวางตัววางเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ ใช่ไหม คือเหมือนไปฟังเพื่อที่จะเอาไปสนองตัวเองอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะครับ นะก็โปรดไปเรื่อยๆแหละมันเลิกไปเองแหละ มันเลิกเอาตัณหามาเป็นประมาณไปเองทุกอย่างนะครับ นะทุกอย่างก็คลายทิ้งคลายเองนะ ละตัวละเอง มันไม่ต้องอะไรไปอะไรกับอะไร นะ ทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่ไหม้ไม่ไหม้นะไหม้ถอยจากไหม้เอง นะคือไหม้ทิ้งไหม้ทิ้งเลย นะทุกอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปด้วยเหมือนกันนะไม่เอา เอาไม่ได้ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วย นะครับดำริออกไปเรื่อยๆ ใครพวกไม่เป็นดำริแบบกว้างๆแบบว่างๆออกไปนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นเองนะเป็นเองแต่ว่าต้องขยันหน่อย เพราะแต่ละคนก็อยู่กับกายกับจิตมานานนะวนเวียนมานานนะ ตายจากภพนี้ภูมินี้ก็ไปอยู่ ภพอื่นภูมิอื่น แล้วก็ <coughs> กายขันธ์ไม่ว่าจะเป็นกายหยาบกายทิพย์ของแต่ละคนก็ตามก็ มันก็จะปรากฏตามกรรมที่มันแต่งขึ้นมาแหละนะ แต่งกรรมขึ้นมาแบบไหนก็ไปแบบนั้น นะครับแต่ว่าไม่ใช่อะไรทั้งหมดแหละ จะเป็นรูปแบบเทวดาเป็นรูปแบบพรหมก็เป็นรูปแบบของวิบาก นะครับมันไม่สามารถจะเอามาเป็นประมาณได้หรอกว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะพระพรหมก็ทุกข์แบบพรหม เทวดาก็ทุกข์แบบเทวดานะครับ ถ้า เอ่อเรียกว่าเวทนาจัดๆหน่อยก็ต้องพวกอบายภูมินะเวทนาจัดจนคุ้มคลั่งอะไรเงี้ยนะ ไอ้พวกหนึ่งก็คือไอ้พวกที่โดนสะกดอยู่ โดน <coughs> อานุภาพของ มหาโพธิทั้งหลายองค์พุทธองค์ทั้งหลายสะกดอยู่เนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็จะทรมานหน่อยแต่ว่ามันก็ ต้องดัดนิสัยนะเหมือนเข้าโรงเรียนดัดสันดานว่างั้นนะอืม นะ คือจะคิดจะทำอะไรก็วิบากตีกลับเดี๋ยวนั้นเลย นะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า shorten นะ short circuit คือจับเลย คิดปุ๊บปวดหัวปั๊บอย่างเงี้ยนะก็อย่างนั้นแหละ เรียนรู้แบบ เรียกว่าแบบเข้มข้นแบบอุกฤษหน่อยนะฮะเพราะว่ามันดื้อ อ้าวโพล่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสะกดมารหน่อยนะครับนะ กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าบริวารจอมขมังเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชีนักบวช ใดๆก็ตามฤาษีชีไพรทั้งหลายนะฆราวาสก็ตามนะที่เป็นสมุนของเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าปีศาจเหล่าอสูรอสุรกายทั้งหลาย นะ ภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามที่ได้เคยกระทำกับ องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ในการกีดกันขัดขวางปิดกั้นปิดบังฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว สร้างอุปสรรคนะตัดรอนบั่นทอนกิจในการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือใช้ญาณวิถีในการปั่นหัวนะปั่นจิตปั่นใจ นะในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายผู้ฟังสัจธรรมทั้งหลายให้ต้องออกห่างจากพระสัจธรรมก็ตามสร้างแง่สร้างมุม นะให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยนะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ก็ตาม นะหรือว่าใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกดการครอบงำ นะดวงจิตทั้งหลายเอาไว้ใช้งานเป็นทาสเป็นบริวารทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการดูดพลังชีวิต นะดูดกลืนบารมีของภาคส่วนอื่นทั้งหลายเอาไปเป็นของตัวเองเพื่อเอามาคัดง้างกับพระสัจธรรมกับพระศาสนากับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในสิ่งต่างๆทั้งหลายนะหรือว่าการใช้อิทธิฤทธิ์เดชใดๆก็ตามนะคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมทั้งหลายนะในการก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้รับ นะของเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะ หรือสิ่งใดก็ตามที่ กีดกันขัดขวางไม่ให้ <coughs> ผู้ฟังทั้งหลายผู้ฟังสัจธรรมทั้งหลายหรือผู้โปรดทั้งหลายได้สนับสนุนเกื้อกูล ในการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายทำให้ติดขัดข้องคา ไม่ว่าจะแอบแฝงแนบเนียนขนาดไหนก็ตามนะแต่เป็นไปด้วยเจตนาไม่ดีทั้งหมดทั้งมวลนะ แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ได้เคยกระทำกับภาคส่วนอื่นทั้งหลายนะในการทำให้หวาดกลัวหวาดผวาออกห่างจากพระสัจธรรมก็ตาม นะทำให้เข้าใจผิดก็ตาม นะหรือว่า <coughs> ใช้วาจาในการพร่ำบ่นกลด่า นะสาปแช่งทั้งหลายนะ ขู่อาฆาตมาตร้ายนะ ขู่คำจองเวรจองกรรมทั้งหลายต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือกรรมใดๆก็ตามที่ยังไม่ได้กระทำทั้งหมดทั้งมวลนะ ให้วิบากกรรมเหล่านั้นโดยกายวาจาใจทั้งหลายทุกๆขณะจิต ได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นพัฒนาการเหนียวหนืดเหนียวแน่น นะ กุมขังไว้นะด้วยความทุกข์ทรมานด้วยเวทนาอันท่วมท้นนะต่อกายวาจาใจทั้งหลายของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารและตลอดถึงบริวารทั้งหลาย นะหรือสิ่งใดก็ตามที่ได้เคยคิดนะพูดทำ นะก็ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับ กลายเป็นความวิปริตวิปลาสความเป็นความความคุ้มคลั่งสติฟั่นเฟือนในจิตในใจนะของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายตลอดถึงบริวารทั้งหมดสิ้น นะบริวารในภาคหยาบทั้งหลายนะที่เป็นคอยเป็นแขนขา ให้เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายนะได้ใช้ในการปั่นป่วนสังวัฏทั้งหมดทั้งมวล นะผูกมัดผูกพัน ดวงจิตอื่นทั้งหลายเอาไว้เป็นบริวารนะเพื่อดูดพลังชีวิตก็ตามเพื่อเสริมบารมีตนก็ตาม ให้วิบากกรรมทั้งหลายเหล่านั้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับ สะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็น วิบากเวทนาทางกายวาจาใจ นะให้เป็นความทุกข์ทรมาน นะให้เป็น สิ่งที่เป็นความเจ็บป่วยเรื้อรังรักษาไม่หายนะแก่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าบริวารทั้งหลายนะหรือแม้กระทั่งผู้โปรดสัตว์เองทั้งหลายที่ ยินยอมพร้อมใจให้ความร่วมมือกับเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งที่แอบแฝงก็ตามที่โจ่งแจ้งก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะวิบากกรรมเหล่านั้นย้อนกลับตีกลับไม่ว่าจะทำกับสังวัฏแค่ไหนก็ตามให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับ ในทุกๆขณะจิตก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในปัจจัยในทรัพย์สินเงินทอง ในการเป็นการอยู่ทั้งหลายนะในการหาอยู่หากินทั้งหมดทั้งสิ้นในอาชีพการงานทั้งหลาย นะในสุขภาพนะก็ให้เจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังรักษาไม่หาย เป็นจิตใจก็ให้วิปริตวิปลาสคุ้มข้างสติฟั่นเฟือนไปทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดกำลังบารมีของภาคส่วนอื่นทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดก็ให้ย้อนคืนสู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็เหล่าบารมีทั้งหลายที่วาสนาบารมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลาย ก็ให้กลับคืนสู่สุญญตาสูญสลายไปทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ ให้การสะกดการครอบงำนี้มีผลไปต่อทุกๆภาคส่วนนะตั้งแต่การบัดนี้ไป ตลอดกาล โส โสโสโส <coughs> นะ ก็โปรดไปสะกดไป <laughs> คือรู้แหละเพราะว่า ห่างมาสองสามวันแล้วไม่ได้สะกดไงมันก็เลยเริ่มกำเริบนะอะไรสะกดซะหน่อย นะครับมันทุบต่อเนื่องทีบางทีตัวใหม่โดนตัวเก่าโดนสะกดไปตัวใหม่มาอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องจัดให้ซะหน่อยอืม มาแต่พวกเราก็โปรดไปเนี่ยไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมก็ พยายามจะ เคลียร์ให้มากที่สุดอ่ะเพราะว่าแค่วิบากตัวเองแค่นิวรณ์ตัวเองก็หนักอยู่แล้วไงนะถ้ามาเจอไอ้พวกนี้ป่วนอีกก็ไม่ไหวรอให้มันแข็งแรงสักหน่อยก่อนนะทุกคนนะนะเหมือนกันต้องเจออยู่แล้วนะครับถึงแม้ผมจะสะกดทุกวันมันยังมันก็ต้องมี มีเจอมันคือจะเจออะไรก็ตามปรากฏการณ์สถานการณ์ทั้งหลายที่ทำให้หวั่นไหวก็ไม่ไป นะเพราะถ้าใครไปเอ๊ะตาม นะ ไป เรียกว่าไปสงลังเลสงสัยนะมันบางทีจิตมันรับไปเลยรับไปเลยนะครับนะ แล้วมันจะรู้สึกว่าจริง รู้สึกว่าใช่ทั้งหมดเลยซึ่งจริงมันไม่ใช่มันบางทีมันก็เป็น ญาณวิถีที่มันยัดเยียดให้มานะครับ นะเพียงแต่ว่าคือเราไปเอ๊ะมันก็ซวยไปนะครับก็ออกห่างไป นะก็คือมันก็จะมีเหล่าผู้โปรดหรือว่าผู้คนทั้งหลายที่มาฟังธรรมอ่ะ ถูกกลั่นกรองออกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเยอะด้วยเยอะด้วยนะครับนะ เยอะด้วยผู้ที่เหลือฟังมาถึงทุกวันนี้ก็ ค่อยๆน้อยลงไป <laughs> น้อยลงไป อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่สนใจหรอก <coughs> นะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องคัดกรอง นะถ้ายังมีตัวเอาอยู่ก็โดนหมด <coughs> นะถ้ายังมีตัณหาตัวเอาอยู่โดนหมดอ่ะ นะเพราะว่ามันพวกนี้มันจะล่อด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราเอง นะครับแล้วก็ซ่อนไม่ได้ด้วยนะซ่อนไม่ได้ด้วย มันจะออกอาการเองเลยแต่ละคนเนี่ยนะผมก็แค่นั่งดูเฉยๆดับให้อย่างเดียว นะครับใครเป็นอะไรยังไงเราก็ต้องปล่อยให้ว่าธรรมชาติคัดกรอง อืม <laughs> นะก็ให้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละมันไม่มีอะไร นะครับแบบไม่ต้องคาดหวังเลยว่าผลมันจะเป็นไงเนาะ ไม่ต้องไปคาดหวังผลของการโปรดว่ามันจะเป็นยังไงให้ทิ้งเดียว นะครับทิ้งตัวทิ้งเองด้วยเงี้ย นะแล้วมันก็จะหลุดพ้นไปทุกๆขณะที่โปรดเลยนะ มันก็สว่างไปพร้อมกับการโปรด จบไปพร้อมกับการโปรดแบบไม่มีใครจบก่อนจบหลังอะไรมันพร้อมกันหมดนะครับ นะแล้วมันก็จะไม่เป็นภาระ ต่อเนื่องยาวนานไปด้วยนะในการโปรดนะ นั่นแหละ โอเคนะเอาวันนี้ก็พอสมควรแล้วนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับนะเอา กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โส